สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ ที่จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม The GeometerSketchpad ผ่านการสร้างชิ้นงานต่างๆ ในวันนี้มีปัญหาถามเข้ามาเกี่ยวกับการสร้างวงกลมที่สามารถปรับขนาดได้ โดยเขาต้องการที่จะสร้างวงกลมนะคะที่ปรับขนาดได้ โดยที่รัศมีนั้นมีค่าตั้งแต่ 0 จนถึง 5 เซนติเมตร แล้วในวงกลมนี้ให้ลงสีแบบพาราเมตริก สีแบบพาราเมตริกนี้หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างวงกลมพร้อมทั้งใส่สีแบบพาราเมตริก ได้จากคลิปนี้เลยนะคะเริ่มต้นเราก็จะสร้างวงกลมที่สามารถปรับเปลี่ยนรัศมีได้ตั้งแต่ 0 จนถึง 5 เซนติเมตร วิธีการนะคะ ก็มาที่เครื่องมือสร้างส่วนของเส้นตรง สร้างส่วนของเส้นตรงขึ้นมา 1 เส้น สมมติว่าเป็นส่วนของเส้นตรง AB จากนั้นใช้เครื่องมือลงจุดบนส่วนของเส้นตรง AB ให้ชื่อว่าจุด C จุด C นี้จะเคลื่อนที่อยู่บนส่วนของเส้นตรง AB ให้ทำการวัดค่าของจุด C บนส่วนของเส้นตรง AB โดยการคลิกที่จุด C ไปที่เมนูการวัด เลือกค่าของจุด ค่าของจุด C บนส่วนของเส้นตรง AB จะมีค่าอยู่ในช่วงตั้งแต่ 0 จนถึง 1 เป็น 0 เมื่อจุด C อยู่ที่จุด A และเป็น 1 เมื่อจุด C อยู่ที่จุด B ทีนี้เราต้องการที่จะสร้างวงกลมที่มีรัศมีตั้งแต่ 0 จนถึง 5 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วิธีการคำนวณนิดนึงค่ะ ก็ไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณ คำนวณค่าของจุด C บนส่วนของเส้นตรง AB คูณกับค่าสูงสุดที่เราต้องการก็คือ 5 เซนติเมตรนะคะนี่ถ้าจุด C อยู่ที่จุด A เห็นไหมคะ ตรงนี้ 0 เซนติเมตร ถ้าจุด C เคลื่อนที่ไปบนส่วนของเส้นตรง AB รัศมีตรงนี้นะคะ นี่คือรัศมีของวงกลมที่เราต้องการก็จะเปลี่ยนไปด้วย ถ้าจุด C อยู่ที่จุด B มันก็จะกลายเป็น 5 เซนติเมตรตามที่โจทย์ต้องการ เสร็จเรียบร้อย เราทำการสร้างปุ่มสำหรับการเคลื่อนที่จุด C ก็คลิกที่จุด C ไปที่เมนูแก้ไขเลือกปุ่มการเคลื่อนไหวนะคะ เคลื่อนไหว นี่เคลื่อนไหวจุด C แบบ 2 ทิศทาง เอาความเร็วช้าก่อนละกันเปลี่ยนป้ายชื่อไปเลยละกันนะคะ ตรงนี้เคลื่อนไหวจุด C ค่ะปุ่มนี้จะเป็นการเคลื่อนไหวจุด C ไปกลับนะคะจากนั้นเราจะมาทำการสร้างวงกลมค่ะ ก็ลงจุด 1 จุด สมมติว่าจุดนี้คือจุด D คลิกที่จุด D กับรัศมีที่เราต้องการ ตรงนี้ที่เราคำนวณไว้ตรงนี้นะคะ ไปที่เมนูการสร้างเลือกวงกลม ในขณะที่วงกลมตัวนี้ยังเลือกอยู่แบบนี้นะคะ ให้ไปที่เมนูการสร้างเลือกบริเวณภายในรูปวงกลมนะคะ นี่เราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อย ถ้าจุด C เคลื่อนที่เห็นไหมคะ วงกลมก็จะปรับเปลี่ยนขนาดใหญ่ที่สุดรัศมี5เซนติเมตร เล็กที่สุดก็คือไม่สร้างเลยคือ0เซนติเมตร จากนั้นเราจะลงสีแบบพารามิตริก วิธีการลงสีแบบพารามิตริกก็คือเราจะใช้ตัวเลขนะคะ ใช้ตัวเลขเข้ามาควบคุมการแสดงสี ปกติเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีบริเวณภายในนี้โดยการคลิกขวาที่บริเวณภายในแล้วก็เลือกสีถูกไหมคะ แต่ครั้งนี้เราต้องการให้สีเนี่ยมันเปลี่ยนไปตามค่าพารามิเตอร์ วิธีการสมมุติว่าตอนนี้เราต้องการให้สีเนี่ยเปลี่ยนไปตามค่ารัศมี รัศมีเปลี่ยนสีก็จะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเราก็จะคลิกที่บริเวณภายในรูปวงกลมกับค่ารัศมีตรงนี้ แล้วก็ไปที่เมนูแสดงผลเลือกสีนะสีด้านล่างนี้เลยค่ะ พารามิตริก ได้พารามิตริกเสร็จนะคะ เลือกสีแบบ color นะคะ พารามิเตอร์ของเราเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่0จนถึงเท่าไหร่ เราอาจจะสมมุติเอา 2 ก่อนนะคะ สมมุติจาก 0 ถึง 2 ก็หมายถึงว่าสีนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่แดงเนี่ยค่ะ ไล่เฉดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เนี่ยตามนี้ก็ได้เห็นดูจากนี้นะคะ 0 นี่ค่า 0 ใช่ไหมคะ แล้วก็ไล่ขึ้นไปจนถึง 2 นะคะ ถ้าเรา repeat มันก็จะค่อยๆวนกลับมาแบบนี้นะคะ 0 ถึง 2 ถ้าเราต้องการให้สีมันเปลี่ยนเร็ว เราอาจจะเป็น 0 ถึง 1 เปลี่ยนเร็วก็คือเปลี่ยนจาก 0 ถึง 1 เนี่ยให้มันครบเฉดสีทุกเฉดสีเลยนะคะ สมมติกดตกลง ลองเคลื่อนไหวจุด C ดูนะคะ จะเห็นว่าสีก็จะปรับเปลี่ยนไปเห็นไหมคะ นี่คือแบบเปลี่ยนเร็วมาก ถ้าเราต้องการให้มันเปลี่ยนช้ากว่านี้นะคลิกเหมือนเดิมนะคะ บริเวณภายใน แล้วก็รัศมีตัวนี้ไปที่เมนูแสดงผลเลือกสีแบบพารามิตริก สมมุติว่าเราเปลี่ยนเป็น 5 จาก 0 ถึง 5 ก็แสดงว่าคราวนี้สีเริ่มต้นที่ 0 ตรงนี้ สิ้นสุดที่ 5 เพราะฉะนั้นสีจะเปลี่ยนช้านิดหนึ่งนะคะลองดูนะ สมมติเริ่มที่ตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหม มันจะไปจบสีแดงที่ B พอดีนะคะ แล้วก็ไล่ลงไปโซนเย็นและโซนสีโซนเย็น สีโซนร้อน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นสีตรงนี้เราปรับเปลี่ยนได้ตามชอบใจของเราเลยนะคะ ว่าเราต้องการให้มันเปลี่ยนเร็วหรือช้า โดยการคลิกบริเวณภายใน แล้วก็รัศมีไปที่เมนูแสดงผล เราอาจจะให้มันเปลี่ยนเร็วหรือช้าตามใจของเราสมมติเอาสัก 2 ก็ได้นะคะ นี่แบบนี้เห็นไหมคะ มันก็จะเปลี่ยนเร็วขึ้นเห็นไหม เมื่อกี้จบที่จุด B มันจะเป็นสีแดง วันนี้ก็จะไม่ใช่แล้ว มันจะไปจบที่ 2 นะ พอเป็น 2 ปุ๊บ มันก็จะจบสีแดง แล้วก็จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้นะคะ นี่คือสีแบบพาราเมตริกนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สอบถามเข้ามา หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องหนูเป็นเด็กดี เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระและก็ความรู้ดีๆที่จะมานำเสนอต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ